และเจ้าของก็ยืนอยู่ข้างๆผมนี่แหละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณป้าบุญนาคจันดอกดวง
ค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวยมาเชียวนะเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> ที่เห็นอยู่นี่คืออะไรครับที่บัสมาสัมภาษณ์เนี่ย
มะเขือ
มะเขืออะไร
มะเขือเปราะ
มะเขือเปราะซึ่งมะเขือมันก็มีหลากหลายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
มะเขือเปราะมันเป็นยังไงจุดเด่นของมัน
มะเขือเปราะคือ
อืม
มะเขือเปราะนี่มันจะมีลูกเขียว
อืม
อืม มะเขือจะกรอบ
อืมย้อนกลับไปว่ารู้จักเขียวขจีได้ไงอ่ะ
อืม เหมือนกัน ดูโทรทัศน์
ตอนแรกเชื่อไหมว่าใช้แล้วจะดีจริงๆ
ก็ลองดูว่า เออลองใช้ดูว่าจะดีไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมา
อืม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 ครับ
เออ ลองดู
ก็เลยเอาละไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีลองก่อนสั่งมาก่อนหน้านี้เลย
ลองก่อนแล้วทีนี้มีเพื่อนบ้านเขาบอกว่า เขามาแนะนำ
เออ
เขาบอกว่า เขาอยากได้เขียวขจีจะทดลองดู
เออ
เออ ก็เลย อ่ะเอาก็เอา
เอาเลย ตัดสินใจสั่งมาเลย
เออ แล้วทีนี้แกสั่งไม่เป็น ลุงคนนั้นน่ะ
เออ เออ
แกก็มา แกบอกว่าสั่งให้ทีสิ ข้าโทรไม่เป็นว่าอย่างงี้อ่ะ
อ่า อ่าป้าลาก็เลยโทรให้เขาเลย
เออ นี่ก็ให้ลุงโทร
เออ
เออ ก็ว่าโทรไปเลย เอามาลองดู
อ่าพอมาเสร็จปุ๊บก็เริ่มฉีดเลยตอนนั้นตัวมะเขือนี่อายุเท่าไหร่แล้วหรือยังไม่ได้ปลูกที่เริ่มฉีดครั้งแรก
เออเริ่ม ไอตอนนั้นมะเขือมันกำลังที่จะเริ่มออกดอก
เออคือปลูกมาพักนึงแล้วแหละ
ใช่ เออ ปลูกมาพักหนึ่งแล้ว
ก็ผสมตามสูตรไม่ยากนะ
เออ
แล้วก็ฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแหละ
เออ เออ แล้วทีนี้
เออ
พอฉีดเลยเช้ามาใบตั้งปึ๊กเลย <laughs>
เออนี่นี่นี่คุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับอยู่ตรงนี้พอเห็นใบตั้งแล้วคิดว่าไงตอนนั้น
เราคิดว่ามันจะเหลืองไหมเนี่ยมันแรงเกินไปอะไรนะแล้ว
อืมอืม เออเออมันจะตายไหมเออ
เออไม่ ไอเราไม่กลัวตาย กลัวว่าใบเหลืองแล้วใบจะร่วงงี้มา
เออ
ก็ดูดูไป เอ๊ะ ไม่ร่วงแฮะ
เออเออ
ก็แลดูดีใช่ป่ะเออ
ดูดีและหลังจากที่ฉีดครั้งแรกแล้วฉีดครั้งต่อไปเมื่อไหร่
ยังไม่ได้ฉีดเลย
ครั้งแรกครั้งแรกจนถึงตอนนี้นานใช้เวลานานเท่าไหร่ละ
ใช่ ไอ้หลายวันแล้ว
อาทิตย์หนึ่งถึงยัง
สักประเออ ประมาณอาทิตย์กว่าหรือ
อาทิตย์กว่าๆก็คือยังไม่ฉีดอีกเลยมันยังเขียวมันยังตั้งอยู่นะที่สำคัญนะถ้าทำตั้งแต่แรกๆนะเอาเม็ดมะเขือมาแช่น้ำก็ได้
ยัง เออ เหรอ
แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้ววันรุ่งขึ้นเอาเม็ดไปปลูกลงดินมันจะเติบโตดีกว่าเดิม
แล้ว เหรอ
ฉีดได้หมดเลยแล้วก็ดูปริมาณที่เราบอกไว้เพราะว่าเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนฉีดมีกลิ่นเหม็นไหมล่ะ
เหรอ ไม่เหม็น
เออเพราะว่าทำมาจากธรรมชาติเลยพอตอนนี้ดอกมันออกมาแล้วนี่คือจะเป็นผลแล้วใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็รดน้ำเรารดน้ำไงเช้ากลางวันเย็นหรือยังไงทุกวันไหม
เออ ก็ที่ถ้ามาฝนตกเราก็ไม่ต้องรดน้ำ
เออ
เออ เราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วมันก็จะเขียวขึ้นมาใช
มันก็อยู่ได้ แล้วก็ถ้าฉีดก็คือฉีดครั้งแรกก็ได้เช่นเดียวกัน
่ เออ
อีกหนึ่งอย่างที่เห็นชัดเจนเลยก็คือว่าดอกเนี่ยปลูกมะเขือก่อนหน้านี้มานานหรือยัง
เพิ่งจะปลูก
เพิ่งจะปลูกเหรอ
เมื่อตอนนั้น เมื่อตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมไปอยู่
อ๋อ
อยู่ที่วัดสุวรรณ
แล้วมาแล้วมะเขือนี่เป็นล็อตแรกหรือล็อตที่สอง
ล็อตแรก
ล็อตแรกเลยเหรอแต่เชื่อเลยว่าเห็นเขียวแบบนี้ฝนตกมาอีกด้วย
เออ อ้าว เออใช่
ดอกก็ขึ้นเยอะขนาดนี้รับรองว่าใหญ่แน่นอน
อืมเราจะรดน้ำแค่ สมมุติเรารดวันหนึ่งแล้วก็
อืม
ถ้ามันมันฝนไม่ตกมาแล้วก็รดสองวันอะไรเงี้ยแล้วถ้าฝนตกมาเราก็อยู่ได้นานไม่ต้องรด
อืม อ่า โอ้โห
อืมก็อยู่ได้อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ย
นี่แหละ เป็นเคล็ดลับแบบนี้นั่นเองนะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องระวังก็คือว่าตอนนี้ฝนตกลมแรงดอกหลุดดอกร่วงไป
ดอกมันไม่หล่นอย่างนั้นมันเป็นหนอนเออหนอนกินนี่นี่ไม่ไม่ค่อยมีหนอนเท่าไหร่ละเออหนอน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเพราะว่าอันนี้ป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยไงถ้าลงปุ๊บก็คือเสียเลยใช่ไหมลูกนั้น
มามา เออเสียเลยมาเจ้าโอ้ยทีแรกนะใบจะเหลืองหมดป่าเลยนะเนี่ยเพิ่งจะเฟื้องฟูขึ้นมาใหม่นะเนี่ย
โอ้ เหรอ อ๋อนี่ไงไม่ไงยังมียังมีร่องรอยใบเหลืองๆอยู่คุณผู้ชม
เออ เออ เออ
นะนี่หลุดแล้วเนี่ย
มันจะเป็นน่ะตรงนู้นยังหายไม่ค่อยดีเลยนู่นน่ะมาข้างหลังนู่น
อืม แต่ก็คือเป็นโรคมาก่อนหน้านี้แหละ
ใช
แล้วก็ใช้เขีย่วจีฉีดเข้าไปเพราะเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่แรกไง
เอ อแล้วก็จะฟื้นขึ้นมานี่แหละ
อืมเนี่ยบางคนนะบริการดูแลมันก็ยากนะป้าล่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีไร่กว้างๆแบบนี้เราจะไปดูแลไงไม่ให้หนอนมันขึ้นถูกไหมเออแต่ถ้าเรามี
เนี่ย อ่า ใช่แล้วมันถี่กันด้วย
มีเขียวขจีแบบนี้คุณผู้ชมวางใจได้เลยเพราะว่าเขาจะช่วยคุณดูแลอีกทีหนึ่งด้วยนะและด้วยความใจดีของป้าล่าวันนี้ถ้ามีสิบคะแนนให้เขียวขจีกี่คะแนน
ใช่ เนี่ย มีสิบคะแนนให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้ นี่มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนี่แหละ
<laughs> ให้ร้อยคะแนนเลย